อ่ะครับ ขี่มาดูค้อนเก่านะครับ เคยเกาะครับ แต่รังเล็กนะครับ รังเล็ก เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันครับ น่าจะกำลังเต็มนะครับ อยู่ใกล้บ้านคนครับ เดี๋ยวขอใช้กาบมะพร้าวแล้วกันนะครับ มีลุ้นโดนต่อยครับ ไปครับ ครับกาบมะพร้าวที่แรกโดนนะครับ ขาวครับ ไปครับตัดครับผม ต่อยแล้วครับ รอบแรกโดนไปหลายครับ ขี่รถมาดูเจอมิมนะครับ อย่างอ่อนนะครับ เดี๋ยวขอแล้วกันครับ ครับตัดครับผม อ่ะตัดแล้วครับ น้ำหวานสวยอยู่นะครับ กำลังเต็มนะครับ ไปครับผม ขี่รถดูต่อครับ เผื่อจะเจอผึ้งครับ